สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่ในช่องกำปั่นสตอรี่วันนี้ กำปั่นพ่อก้อยแม่ปิงแล้วก็ยาย พากันมากินข้าวที่ไหน ที่จังหวัดนครนายกนะ
จังหวัดนครนายก
แต่ร้านอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคไป
เฮ้ มีแกะ
โอเคแล้วก็เดินทางมาถึงแล้วนี่คือร้านครัวป่ามะขามนั่นเองอยู่ตรงข้ามกับน้ำตกวังตะไคร้จังหวัดนครนายก นี่กระปั่นเคยมากินรอบนึงแล้ว ลงไปเล่นน้ำด้วยเขามีให้ที่เล่นน้ำด้วยใช่ไหม วันนี้จะได้เล่นน้ำหรือเปล่า จริงอ่ะ น้ำเย็นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันโอ้โหว่าแต่วันนี้รถเยอะมากๆเลยแล้วข้างในก็มีที่พักด้วยนะ
เขามีที่พักไว้ตรงนู้นด้วยนะ
ดูสิรถเยอะมาก จะมีที่นั่งกินหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราลองไปดูกัน
คนเยอะมากแล้วก็เลย จองมาก่อนจอด
ไป อ๋อเราได้ที่นั่งข้างล่างพอดีเลยใกล้น้ำตกเลยนี่
ก็ขอไปเล่น
เป็นไงล่ะมีที่เล่นน้ำด้วย
ก็ขอไปเล่นไหมอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวลงไปนะระวังอ่ะ ที่นี่เขาก็มี ริมน้ำด้วยนะครับผมเป็นน้ำตกไหลลงมาจากนู่น ข้างบนภูเขาเลยแล้วก็ไหลลงมาแบบนี้ โอ้โหดูสิ นู่นเลย
เอาพูดอ่ะ
น้ำเย็นไหมคะ
หนาว
นี่มันน้ำตกอะมันไหลมาจากบนภูเขามันก็ต้องเย็นสิ <laughs> ไม่ต้องถกกางเกงขึ้นนี่ถกกางเกงลงมาอย่าหนาวแล้วเราเปียกได้โอเคนั่นแหละ นี่นะครับกำปั่นก็ได้เล่นน้ำสมใจแล้ว เย็นไหม
เย้
น้ำตกที่นี่เย็นมากๆครับเพราะว่าไหลลงมาจากบนภูเขานะตรงข้ามก็เป็น น้ำตกวังตะไคร้น่าจะไหลลงมาจากน้ำตกวังตะไคร้ แล้วก็ไหลลงมาแบบนี้ นี่โอ้โหตรงนั้นน้ำแรงมาก ก็ไปอย่าไปตรงนั้นนะน้ำแรงเราเล่นแถวนี้ก็พอโอเค
โอเค
โอเค ฮ่าสนุกมาก เด็กๆชอบเลยล่ะ
เด็กๆก็ชอบเรื่องเล่นไปถึงตรงนู่นน่ะ
ใช่ดูดิโหมีเนี่ยมีพี่เขาเนี่ย ใส่ห่วงยางเล่นด้วยนะ
เขาภาษาคนภาษาอังกฤษเหรอ
โอ้โหใส่ห่วงยางเล่นด้วย
ตำซั่วปูปลาร้า
เย็นสบายไหมคะ เย็นสบายไหมคะ
ลงเลยลงเลยไม่ต้องติด เดี๋ยววันนี้ไม่รู้นี่มั่ง
นี่ไก่ย่างมาแล้วครับผมเมนูเด็ดของร้านนี้เลย
กินเยอะหนูว่า
ขอบอกว่าอร่อยมากๆใครมาแนะนำสุดๆต้องสั่งนะนี่แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม
ไก่ย่างถูกเผาอ่ะลูก
นี่น้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรนะแม่น้ำจิ้มอะไรนะ อะไรวะ
จิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ น้ำจิ้มไก่ นี่กระปัดชอบกินมาก โอเคครับแล้วกับข้าวเราก็มาแล้วนี่ สั่งมาหลายอย่างเลยอันนี้เป็นต้มแซ่บนะครับแล้วก็เป็นเมี่ยงปลาช่อนอันนี้ทีเด็ดมากครับน้ำจิ้มทีเด็ดมากครับแนะนำร้านนี้นะครับ ครัวป่ามะขามเนี่ย
ดีอะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวถ่ายอีกนะ กระปั่นกินข้าวก่อนแล้วค่อยลงไปเล่นน้ำต่อโอเคไหมคะ โอเคมานั่งข้างบนดีๆค่ะหันหน้ามาอย่างนี้โอเคค่ะ
อันนี้
ตอนนั้นมีเด็กไปนั่งอยู่กลางน้ำนั่นน่ะ
อย่าไปไกลไม่ไปไม่ไป ไม่เอาแค่นั้นพอไม่ไปไกลค่ะน้ำแรงลูก
โอ้สนุกสนานมากกระปั่นกินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ลงไปเล่นน้ำต่อนะ น้ำเย็นมากๆเลย
เจ็บเท้า
โอ้โห สนุกไหมลูก
ค่ะ เหนื่อยค่ะเจ็บเท้าค่ะ
เจ็บเท้าเหรอคะ โอ้ตรงนี้น้ำแรงหน่อยนะคะ โอ้น้ำใสมากเลยอ่ะปันดูสิเห็นปลาเลยปะ มีปลาไหม
ไม่มี เฮ้ย ลูกไป
เอาละครับผมตอนนี้เราจะมีกิจกรรมเล่นกันกับกำปั่นนะเล่นอะไรกันดี
เอามาเล่นค่ะ ถ้าใครหาก้อนหินสวยที่สุดเราจะคนนั้นชนะ
อ๋อ
ถ้าใครหาก้อนหินที่ไม่สวยที่สุดคนนั้นแพ้
โอเคมาเดี๋ยวพ่อหาก่อนก้อนหินพ่อต้องสวยที่สุดแน่ๆหาหน่อยนะโหน้ำใสมากเลยเรามาสามารถมองเห็นก้อนหินใต้น้ำได้เลยนะครับ เราต้องใช้สายตาที่ดีนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอันไหนสวยๆเฮ้ย พอเห็นแล้วอันนี้ต้องสวยแน่นอนเลย เนี่ยสีขาวเนี่ย
เจออันนี้
โอ้โหไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ไม่เอาดีกว่า นี่โห นี่มันหยกหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เป็นของหนูค่ะ อันในพวกนี้เป็นของหนู
เฮ้ยป้าจะเห็นสีแดง น่าจะสวยนะเนี่ย เฮ้ยโหสุดยอดสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยกระปั่นพ่อว่าพ่อน่าจะชนะแล้วล่ะ
อันนี้ของอัน
ดูสิ
นี้ของพ่อ
สวยเปล่า
หนูเจออะไร
เฮ้ยมันมีหลายสีเลยอ่ะ
เจอแล้ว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 
เพื่อนดูดิมีหลายสีเลยอ่ะมีสีแดงและสีน้ำตาลด้วย
เจอแล้วชิ้นเล็ก หนูเจอเล็ก
ไหนเฮ้ยโอ้โหอันนี้ก็มีหลายสีแล้วเนี่ย เราหาสีแบบสวยๆเหมือนเพชรดีกว่า
เจอแล้ว อ่า เอ้ย
เจอเปล่าเจอเปล่า
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอไหม
เจอแล้วเนี่ย
เห็นปกติอ่ะ
เห็นปกติไม่เอาดีกว่า
หาเห็นสวยๆสิ
หินสวยอ่ะเอ้ยหนูเจอแล้วหินสวยหินสวย เจอแล้ว เจอแล้วเนี่ย
มันเป็นขี้ตะไคร่อ่ะ
ขี้ตะไคร้
นี่สวยเหรอ
หาเจอไม่ชัดเฮ้ยหนูเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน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 ต้องยืนสูง
นี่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 
สวยเหรออ่ะ
เออสวยเหมือนสีน้ำตาล
กระเป๋าบ้าสวยเหรอ เหรอ
ใช่
ระวังหล่นทับเท้านะ นี่ต้องเป็นสีแดงๆแบบนี้บาน นี่ไงเจออีกแล้ว โอ้สีสนิม ปันดูสิ ที่พ่อหามาสีสนิมมันจะสวยมากเลยนะดูดิ เพื่อนดูสิสีมันมีสองสีด้วยอ่ะ นี่สีเหลืองอ่ะ
ของหนู อันนี้ของหนู
เฮ้ยก้อนนั้นสีเขียวอ่ะของกระปัดสีเขียวปะสวยเลยอ่ะ
ไปแล้ว ของหนู
สรุปใครชนะครับ
หนู
กระปันชนะเหรอไหน ก้อนไหนเออก้อนนั้นสีเขียวสวยสุดนะครับ เย้แต่พ่อสวยรองลงมาแต่ของพ่อก็สวยนะดูสิ
เริ่มรู้
โอเค เราเล่นที่นี่พอสมควรแล้วนะครับผมนี่จะแนะนำนะครัวป่ามะขามนะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับผมตรงข้ามกับน้ำตกวังตะไคร้เลยเพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับผมกินข้าวแล้วก็ นั่งชมบรรยากาศน้ำตก
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
แล้วก็ให้หนูๆน้องๆหนูๆลงมาเล่นน้ำได้ด้วยนะ
สวยอ่ะอันนี้ไหม
แต่ข้างล่างนี่เขาจำกัดเวลานะเล่นได้ลงมากินข้าวได้แค่2 ชั่วโมง
มาดูสิเห็นไหมสวยไหม
ไหน เฮ้ยโอ้โหลายสวยนะเนี่ย
ของหนูนะ
มันเป็นหินภูเขาไฟ
ผมเจอมา